สวัสดีครับนี่เป็นคลิปรีวิววิธีใช้นะครับกล้อง Airesflex ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นกล้อง Medium Format นะครับ จะใช้ฟิล์ม 120 นะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้ นะครับเราเป็นฟิล์ม ม้วนใหญ่นะครับสำหรับตัวกล้องนะครับเขาจะไม่มีวัดแสงในตัวเนาะเราก็ต้องใช้วัดแสงผ่านแอปมือถือนะครับเวลาซื้อฟิล์มมาใช้นะครับพวกฟิล์ม 120 เนี่ยเราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะว่าฟิล์มมัน ISO เท่าไหร่เพื่อจะใช้ในการวัดแสงนะครับทุกครั้งที่เราวัดแสงในการถ่ายเนี่ยเราต้องใช้ ISO นะครับในการ mark ไว้นะครับว่าวัดแสงเท่าไหร่นะครับใช้ ISO เท่าไหร่เนาะต้องจำไว้ให้ได้ด้วยเนาะโอเคนะครับเปิดฝานะครับนี่ตัวเปิดฝาตัวกล้องนะครับเขาจะมีตัว O กับตัว C O ก็คือ Open เนาะนี่ดันมาแบบนี้นะครับตัวนี้เขาจะเลื่อนมานะครับเราก็จะยกตัวนี้ขึ้น เราก็จะเปิดฝานะครับ โอเคนะครับเวลาเปิดเนี่ยตัวนี้นะครับตัวกล้องนะเขาจะมีแกนอยู่อันหนึ่งนะครับผมทุกครั้งนะครับเวลาใช้งานเนี่ยเวลาเปิดฝาหลังมาถ้ามันไม่มีแกนนะครับเราต้องไปหาแกนมานะครับสำหรับใส่ไว้นะครับมันต้องมี ในตัวกล้องเนี่ยมันต้องมี1แกนทุกครั้งนะครับผมโอเค ถอดแกนออกมาถอดแกนเปล่านะครับเอามาใส่ด้านนี้ ถ้าเกิดใส่ไม่ได้นะครับหาตัวที่มันเป็นร่องเนาะมันจะมีร่องแบบนี้นะครับเอาแกนเสียบเข้าไป โอเคนะครับ ใส่แกนแล้วมันจะหมุนได้แบบนี้เนาะมันจะหมุนได้แบบนี้นะครับโอเค ต่อไปเราก็จะมาใส่ฟิล์มนะครับใส่ฟิล์ม ก็เอาฟิล์มเสียบเข้าไปแบบนี้ นะครับ เสียบเข้าไปใน แกนแล้วก็ยกตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ลากฟิล์มนะครับ ใส่เข้าไปในแกนอีกด้านนะครับแกนอีกด้านเขาจะมีร่องแกนอยู่นะครับ เดี๋ยวหมุนหาร่องแกนก่อนนี้มันจะมีร่องแบบนี้อยู่ เนาะเวลาใส่นะครับระวังฝานี้ด้วยฝานี้มันชอบงับมือเรานะครับต้องเอามือประคองฝาไว้ด้วย เนาะ เอาตรงส่วนตรงนี้นะครับนี่เสียบลงไปในร่องแกน แล้วก็ ขึ้นฟิล์มนะครับนี่เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าปุ่ม start นะครับนี่ปุ่ม start เขาจะมามันจะมี mark สำหรับ start อยู่ตรงนี้นะครับนี่2จุดตรงนี้เนาะ โอเคนะครับนี่ mark จุด start เสร็จแล้วก็ปิด ดันตัวนี้มาให้ตรงๆแบบนี้ก่อนนะครับนี่ดันให้มันมาตรงกับรูตรงนี้เนาะแล้วก็ปิด โอเคเวลาใส่ฟิล์มไปแล้วนะครับเราจะดูเลขนับฟิล์มนะครับเราจะดูจากตรงนี้เนาะนี่เวลาเลื่อนนะครับเราก็จะเห็นตัวเลขอยู่ข้างใน ตอนนี้มันยังไม่เห็นเนาะ จิบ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  แต่เลื่อนไปสักแป๊บมันก็จะเห็นนะครับ จืบใกล้ละ ลูกศรมาแล้ว เลข1ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือพร้อมถ่ายรูปแรกแล้วเนาะสำหรับการถ่ายรูปแรกเนาะ มันพอมันมาถึงเลข1แล้วนะครับเวลาการถ่ายรูปแรกนะครับเราก็จะเลือกปรับพวก speed shutter รูรับแสงก่อนนะครับผมอย่างสมมติตอนนี้ผมไม่มีแอปวัดแสง ในมือถือให้ดูเนาะสมมติเราใช้เครื่องวัดแสงนะครับสมมติเราใช้เครื่องวัดแสงแบบนี้นะครับเราปรับ ISO ไปที่400นะครับ นี่ ISO ไปที่400ตัวนี้มันจะเลือกปรับ speed shutter ได้นะครับอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมเลือกใช้ speed shutter ต่ำๆนะครับถ่ายในที่แสงน้อยเนาะมาใช้60นะครับแต่ตัวกล้อง speed shutter เขามันไม่มี speed 60เนาะก็ใช้50ก็ได้นะครับ60ลองกดดูนะครับ ถ้า60 f2 นะครับตัวนี้ รูรับแสงเริ่มต้นที่ 3.5 ยังไม่ได้นะครับลองปรับให้ต่ำกว่าอีกนะครับนะก็ที่30 f 2.8 ประมาณนี้นะครับนี่ speed 15 f4 นะครับ speed 15 นี้ต่ำไปเนาะก็เราก็จะใช้ประมาณ 60 f2 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายกล้องตัวนี้จริงๆนะครับเราถ่ายกลางแจ้งเนี่ยเราก็จะวัดแสงในอีกเลเวลหนึ่งเนาะคือตัวเนี้ยผมวัดแสงนะครับตัวนี้แสงมันน้อยมากๆเนาะถ้าเกิดว่าแสงมันจ้าเนี่ยมันก็จะใช้ค่า speed shutter และรูรับแสงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับนี่อย่างแสงมันเยอะนะผมกดใกล้ที่มันแสงเยอะก็จะใช้ 60 f 5.6 เนาะ สมมติผมจะถ่ายที่หลอดไฟสมมติผมจะถ่ายที่หลอดไฟอย่างตรงนู้นก็ได้มันจะมีหลอดอยู่ตรงนู้นเนาะเราก็ปรับละ เมื่อกี้ผมปรับค่าผมเลือกได้เนาะ นี่เมื่อกี้มันวัดที่ 60 f 5.6 นะครับก็ใช้ 50 ก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนไปที่รูรับแสงตัวนี้เลื่อนไปที่ 5.6 เนาะมันไม่มี speed 60 นะก็ใช้นี่ 50 f 5.6 แบบนี้นะครับโอเค เสร็จแล้วเราเลือกปรับค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวขึ้นชัตเตอร์นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ก่อนเนาะแล้วก็จะมาเปิด ฝาข้างบนนะครับเพื่อโฟกัสนะครับนี่เวลาเราโฟกัสนะครับเราต้องหมุนนี่แบบนี้นะครับนี่หาวัตถุนะครับอยู่ในตรงกลางนะครับช่องมองเนาะแล้วก็เลื่อนตรงนี้มันจะเป็นโฟกัสนะครับนี่ เวลาเราโฟกัสเนี่ยมันก็จะมองเห็นนะครับว่าชัดไม่ชัดนะครับดูได้จากในช่องมองเลยแล้วเขาก็จะมีตัวแว่นขยายตรงนี้นี่เพิ่มขึ้นมาให้ด้วย นะครับนี่สามารถดูได้เนาะแต่ตัวกล้องมันน่าจะโฟกัสไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราส่องดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันชัดไม่ชัดเนาะโอเค อย่างตอนนี้สมมุติผมจะถ่ายเนาะนี่ตั้งให้หมุนให้มันชัดละนะครับขึ้นชัตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกดปุ่มชัตเตอร์นะครับกล้องตัวนี้เวลากดชัตเตอร์ดันไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่คือการถ่ายไปแล้ว1รูปนะครับผมเมื่อถ่ายเสร็จไปแล้ว1รูปนะครับเราต้องมาเปิด ฝาตรงนี้แล้วก็หมุนตัวนี้ไปต่อนะครับไปที่เลข2เนาะ เวลา สมมุติว่าเวลาเราได้ใช้งานกล้องแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำว่าให้เราลองไปหาพวกกระดาษฟิล์มเนี่ยครับไอตัวม้วนฟิล์มเนี่ยกระดาษฟิล์มเก่าๆแบบเนี้ยมันจะหาได้ตามร้านล้างสแกนนะครับคือเขาไม่ใช้แล้วนะครับเขาจะทิ้งทั้งกระดาษทั้งแกนเลยเราสามารถขอมาเพื่อฝึกใช้งานกับระบบให้คล่องก่อนนะครับเราถึงจะลองไปใช้ฟิล์มจริงๆเนาะเพื่อป้องกันการผิดพลาดเพราะว่ากล้องพวกนี้มันก็จะซับซ้อนในประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคอย่างสมมุติว่าเราจะถ่ายรูปต่อไปนะครับแต่มันอยู่ในสภาพแสงเดิมนะครับเราก็ไม่ต้องไปปรับพวก speed shutter รูรับแสงแล้วเนาะเราก็จะขึ้น ตัวนี้ก็ขึ้นชัตเตอร์ ขึ้นชัตเตอร์เหมือนเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับนี่จะถ่ายก็คือ นี่ยกขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนโฟกัสเหมือนเดิมนะครับหมุนโฟกัสเสร็จเนาะนี่มันชัดแล้วหมุนโฟกัสเสร็จก็กดถ่ายได้เลย โอเคนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เวลาดูรูปเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมปิดตัวนี้ด้วยทุกครั้งเนาะถ้าเกิดว่า เปิดแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเปิดนานๆเนี่ยระวังแสงมันจะเข้าเนาะฟิล์มมันจะเสียได้นะครับ ชิบแล้วก็หมุนไปที่เลข3นะครับเลข3เสร็จปุ๊บก็ปิดนะครับ จะถ่ายอีกนะครับถ้าเกิดสภาพแสงเปลี่ยนนะครับแสงมันน้อยลงนะครับเราก็ปรับรูรับแสงลดลงมานะครับเลขยิ่งน้อยนะครับใช้กระแสงที่น้อยเนาะเลขยิ่งเยอะใช้กระแสงที่เยอะนะครับโอเคตัวเวลาปรับ speed shutter ผมลืมบอกไปเวลาปรับ speed shutter หมุนตรงนี้นะครับเวลาหมุนเนี่ยให้ตัว mark นะครับ mark ตรงนี้นะครับกับตัวเลขนะครับให้มันตรงกันเนาะเวลาหมุนก็หมุนให้มันตรงกันเนาะ โอเค เวลาถ่ายกลางแจ้งนะครับก็ใช้นี่เลย500นะครับนี่ ใช้500นะครับF ก็ประมาณ F8 F 5.6 นะครับสำหรับ speed สำหรับ ISO นะครับ400เนาะเนี่ย speed 500 F 5.6 F8 นะครับเวลาถ่ายกลางแจ้งเนาะแสงเยอะๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายในร่มเนาะก็ถ่ายนะครับนี่ f 3.5 นะครับนี่ พวก speed shutter ก็10นะครับ50 100นะครับถ่ายแสงในร่มเนาะนี่เวลาถ่ายก็ให้ mark มันตรงกัน นะครับโอเคนี่จะถ่ายใหม่ก็คือ ขึ้นชัตเตอร์นะครับนี่รูปที่3เนาะหมุนโฟกัสเสร็จแล้วโฟกัสชัดแล้วก็กดถ่าย โอเคไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับเขาจะมีฟังก์ชันถ่ายซ้อนเนาะในสมมุติว่าเราถ่ายไปแล้ว1รูปเมื่อกี้นะครับเราต้องการถ่ายอีกรูปหนึ่งทับลงไปนะครับเราก็แค่ ขึ้นชัตเตอร์แล้วก็กดถ่ายใหม่อีก1ครั้งนะครับ โอเคแค่นี้นะครับก็คือมันจะซ้อนทับกันแล้วเนาะแต่ก่อนที่จะถ่ายซ้อนเนี่ยก็อย่าลืมปรับโฟกัสหมุนโฟกัสอะไรให้มัน ตรงกันก่อนนะครับเนาะหมุนโฟกัสให้มันชัดก่อนแล้วค่อยถ่ายซ้อนนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เวลาเราถ่ายไปเรื่อยๆเนาะสมมุติเนี่ยเราถ่ายรูปที่3ไปละเราก็ถ่ายรูปที่4ต่อก็ นี่นะครับขึ้นฟิล์มก่อนเนาะ ชืบขึ้นฟิล์มรูปที่4เสร็จแล้วก็ มาถ่ายใหม่นะครับนี่ก็ใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหมดม้วนเนาะตอนนี้มันเป็น12รูปเนาะ เวลาออกไปนะครับต่างสถานที่นะครับแบบต่างสภาพแสงนะครับก็อย่าลืมวัดแสงทุกครั้งก่อนถ่ายด้วยเนาะ โอเคนะครับแล้วก็มันก็จะกดถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ขึ้นชัตเตอร์นะครับนี่ ก็หา วัตถุนะครับนี่ โอเคนะครับนี่หมุนโฟกัสให้มันชัดด้วยนะครับเนาะหมุนโฟกัสให้มันชัดด้วยนะครับแล้วก็กดถ่าย โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปอีกเนาะเลข5นะครับสมมติรูปที่5ก็ทำเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขึ้นฟิล์มกดชัตเตอร์ไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นฟิล์มนะครับให้มันหมดเลยนะครับเนาะให้มันม้วนไปหมดนะครับสมมติว่าเราจะถ่ายจนมันหมดม้วนแล้วเนาะเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ เวลาก่อนใช้งานนะครับก็แนะนำก็คือไปหาพวกแกนฟิล์มเก่านะครับแกนฟิล์มกับกระดาษฟิล์มนะครับที่ร้านล้างฟิล์มเนาะฟิล์ม120เขาจะไปขอเขาเลยก็ได้นะครับคือเขาไม่ใช้อยู่แล้วเนาะเขาจะทิ้งอยู่แล้วนะครับเอามาฝึกใช้งานกับระบบไปก่อน เนี่ยรูปที่9แล้วตัวนี้มันจะถ่ายได้ทั้งหมด12รูปนะครับผมนี่ รูปใหญ่ๆเลย โอเคนะครับนี่รูป10 11อ่ะสมมติอ่ะเรามาดูรูปสุดท้ายกันนะครับสมมติว่าเราจะถ่ายรูปสุดท้ายละ รูปที่12นะครับรูปที่12เนี่ยเราก็จะถ่ายเหมือนเดิมอีกนะครับผมเนาะสมมุติว่าเราจะเอามาถ่ายอีกหนึ่งครั้งนะครับเราก็หมุนโฟกัสหมุนโฟกัสเสร็จแล้วก็เลือกปรับค่า speed shutter รูปแสงเหมือนเดิมนะครับปรับให้เหมาะสมกับสภาพแสงเนาะ ขึ้นชัตเตอร์นะครับสุดท้ายก่อนที่จะถ่ายอีกทีก็คือเช็คโฟกัสอีกทีจัดองค์ประกอบนะครับในช่องมองภาพเนาะนี่ต้องใช้ความเคยชินนิดหน่อยนะครับมันจะสลับซ้ายขวานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล็งวัตถุเคล็ดลับของผมในการถ่ายง่ายๆเนาะเล็งวัตถุไว้ตรงกลางนะครับตรงกลางภาพเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยดูมันถึงมันจะสลับซ้ายขวาก็จริงแต่ว่ามันจะจัดองค์ประกอบได้ง่ายขึ้นนะครับจัดองค์ประกอบที่เราจะถ่ายไว้ตรงกลางภาพเนาะแล้วก็กดถ่าย โอเคนะครับเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วเนาะอันนี้คือมันหมดม้วนแล้วนะครับรูปสุดท้ายถ่ายไปแล้ว เราก็จะมาหมุนต่อนะครับนี่ สังเกตนะครับนี่มันก็จะมีตัวหนังสือเด้งขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าเรารู้สึกว่าตัว กระดาษแกนนะครับมันหลุดออกมาจากแกนที่อยู่ข้างในเนาะ น่าจะหลุดละนะครับผมโอเคจากนั้นก็จะมาเปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกนะครับนี่นั่นไปที่ตัว O เหมือนเดิมนะครับยกตัวนี้ขึ้น นะฟิล์มมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถอดไปให้ร้านล้างสแกนได้เลยนะครับสำหรับฟิล์ม120นะครับให้มันเข้าไปในลักษณะแกนแบบนี้นะครับให้เราหาหนังยางมารัดมันไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับทุกทีเวลาเราแกะแล้วมันจะมีพวกกระดาษกาวให้เรารัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันคลายนะครับก็คือหาหนังยางมารัดหรือว่าเราก็ไปแกะตัวกล้องตัวนี้นะครับที่ร้านล้างสแกนแล้วก็ยื่นฟิล์มให้เขาไปเลยนะครับอันนี้ก็คือส่งให้ร้านล้างสแกนได้เลย นะครับโอเคเรียบร้อย แล้วก็ตัวกล้องนะครับมันต้องมีแกนแบบนี้อยู่ทุกครั้งนะครับอย่าลืมเนาะ ชึบ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็โหมดต่างๆของกล้องนะครับ การโฟกัสนะครับ นี่หมุนโฟกัสตรงนี้เนาะลืมบอกไปเลยนะครับ หมุนโฟกัสตรงนี้ พวกปรับ speed shutter หรือว่าแสงก็ปรับตรงส่วน เลนส์ชิ้นล่างนะครับเนาะเลนส์ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรงจุดนี้เนาะก็ปรับให้เหมาะสมกับสภาพแสงนะครับผมก็คลิปรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับผมโอเค วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Piggy Film.